สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับ พบกับผมนะครับพี่ๆบอย พระรองนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 39 แล้วนะครับพี่ๆ สวัสดีพี่ๆที่เข้ามาใหม่ทุกท่านด้วยนะครับ มาครับมาครับวันนี้นะครับบอย พระรองนะครับ ก็มีผลงานมาให้พี่ๆได้รับชมนะครับ ก็ ผลงานตลาดโรงสีนะครับพี่ๆ ตลาดโรงสีด้วยแล้วก็ แบ่งพี่ๆกลับมาด้วยนะครับ ซื้อพี่ๆกลับมาด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่ๆมาดูกันครับ ว่ามีรายการไหนมั่งครับ ถูกใจ แบ่งต่อไปได้ครับ มาครับรายการที่1ครับพี่ๆนี่ มีใครถามหามีใครรออยู่ไหมครับ ได้มาเยอะพอสมควรนะครับ วันนี้นะครับ ชัดไหม นี่นะครับ เป็นเหรียญรุ่นสกนะครับ เหรียญทหารเสือราชินีนะครับ เหรียญนี้บอกได้เลยว่าสวยมากนะครับนี่ พร้อมเลี่ยมพร้อมใช้แล้วครับ ไม่ต้องไป ใครหาอยู่นะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนะครับ ขึ้นคอได้เลยครับพี่ๆนี่ดำเดิมนะครับ ประหลอด วิงวิงอย่างนี้นะครับประหลอด นี่ครับ สวยพี่ๆเหรียญนี้สวย นี่ครับ แซมหลุงนิดๆครับ ธรรมชาติ สวยเหรียญนี้พร้อมเลี่ยม ใครหาอยู่นะครับ บอย พระรองเอา450นะครับพี่ๆ450นี่ดำเดิมๆครับประหลอด ท่วมๆอย่างนี้นะครับ บอย พระรองเอา450นะครับพี่ๆนี่ครับสวย ต่อไป อันนี้ก็สกเหมือนกันครับ ทหารเสือเหมือนกันนะครับพี่ๆนี่ อันนี้ก็สวยครับ มาดูกันครับพี่ๆนี่ ได้มาเยอะอยู่นะครับพี่ๆวันนี้ทั้งเดินซื้อเองนะครับ ตลาดโรงสีวันนี้ครับ ก็พอได้ซื้อนะครับพี่ๆพอได้ซื้อ วันนี้วันอาทิตย์ที่14นะครับ รับประกันแท้ทุกรายการอีกเช่นเคยนะครับ นี่ สวย เหรียญนี้บอย พระรองเอา400นะครับพี่ๆ400 400นี่ครับ อันนี้ก็สกเหมือนกันนะครับ ได้มา3เหรียญนะพี่ๆอันนี้ นี่น่าจะเป็นบล็อกหน้าใหญ่หรือเปล่า น่าจะเป็นบล็อกหน้าใหญ่พี่ นี่นะครับขอบตัด รับประกันแท้ทุกรายการนะครับพี่ๆไม่ต้องห่วงนะครับ ได้ไป บอย พระรอง รับประกันให้นะครับ สบายใจได้ครับ เหรียญนี้ บอย พระรองเอา350นะครับพี่ๆ350นี่นะครับบวกบางๆครับพี่ๆบวกบางๆเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายครับ เพื่อเป็นค่าใช้จ่าย ราคานี้ก็ไม่ได้บวกเวอร์นะพี่ๆซื้อได้ครับถ้าพี่ๆที่อยู่ในกลุ่มหลวงพ่อคูณนะครับจะรู้ดีนะครับ บางเหรียญบางท่านนี่พี่ๆเปิด550 600เลยนะครับพี่ๆ ราคา300นี่แทบจะไม่มีแล้วนะครับทหารเสือ อันนี้บอย พระรองก็ขายตามต้นทุนที่บอยไป เดินซื้อมานะครับไปต่อรองราคาเขาเพื่อมาแบ่งพี่ๆนะครับ ถ้าไปซื้อล้นๆมาก็ แบ่งลำบากพี่ๆ ก็เอาไปราคานี้นะครับ450 400 350นะครับ ต่อไปนี่เพิ่งได้มาครับเหรียญแรกของบอย พระรองนะครับ เหรียญรวยไม่เลิกครับ รุ่นรวยไม่เลิก มาแรงมากนะครับเหรียญนี้ ดูครับพี่ๆดูผิว นี่นะครับโค้ดตอกคมชัดลึก เสาห้ารวยไม่เลิกนะครับปี2536นะพี่ๆนี่ ผิวก็จะออกอย่างนี้เลยนะครับ ผิวม่วงๆอย่างนี้เลย หน้าก็สวยหลังก็สวย เสาห้ารวยไม่เลิกนะครับปี2536นะครับ รุ่นนี้จะมีเนื้อนวะเนื้อเงินนะครับ เนื้อทองคำไม่แน่ใจนะครับว่ามีหรือเปล่าครับ เหรียญนี้จมูกโดนนิดนึงนะพี่ๆนี่ถ้าเหรียญนี้จมูกไม่โดนนะ อยากขายสัก18นะครับ เหรียญนี้ถ้าใครชอบนะบอย พระรองเอา14นะครับ1,400 บาท 1,400 บาทนะพี่ๆรวมส่ง ชอบ พระสวยพระ โซนแบบนี้ก็ ซื้อได้เลยครับพี่ๆนี่ 1,400 บาทนะพี่ๆรวยไม่เลิกเสาห้านี่ใครชอบเอาไป แล้วก็จะเป็นเหรียญ นี่เหรียญยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นเหมือนกันนะครับ เหรียญรูปไข่เทพประทานพรเนื้อฝาบาทนะพี่ๆ เหรียญนี้ยังสวยครับสวยครับพี่ๆ เหรียญนี้สวยมีลั่นนิดนึงนะครับลั่นนิดเดียว นี่ครับเห็นไหมตรงข้อศอกหลวงปู่ครับขอบเหรียญตรงข้อศอกหลวงปู่ เป็นธรรมชาติของเนื้อฝาบาทนะพี่ๆ แต่โดยรวมพระสวยนะครับโดยรวมพระสวย ใครชอบนะครับรับประกันแท้ ใครชอบนะครับ บอย พระรองเอา400 400รวมส่งพี่ๆ400ต่อไป อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะพี่ๆนี่หลวงพ่อกวย ปี2553นะครับวัดหนองตาแก้วนะครับออกวัดหนองตาแก้ว วัดหนองตาแก้วเป็นวัด เพียงวัดไม่กี่วัดนะพี่ๆที่ ได้เขาเรียกอะไรอ่ะ ได้นำวัตถุมงคลเข้าร่วมปลุกเสกกับวัดโคสิตารามนะครับ นี่นะครับ เป็นวัดเพียงไม่กี่วัดนะครับ เคยแพงกว่านี้นะครับพี่ๆเคยแพงกว่านี้นะครับ หลวงพ่อกวยวัดหนองตะแก้ววัดหนองตะแก้วปี2553นี่นะครับ หลังหนุมานสวยๆเลยครับพี่ๆจุดที่เราใช้พิจารณานะพี่ๆเหรียญวัดหนองตะแก้วนะ เดี๋ยวผมจะ บอกทริคนิดนึง นี่ครับตรงหูตรงนี้นะครับ ทำไมไม่ชัด กล้องบอยพวกเราไม่ค่อยชัดนะพี่ๆขออภัยด้วยนะครับนี่ครับตรงหูตรงนี้ มันจะเป็นรอยกลึงของบล็อกนะเป็นวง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 นะครับ เนี่ยเห็นไหมพี่ๆนี่เอียงพยายามจะเอียงให้ดูนะครับ นี่ จำจุดนี้ไว้นะพี่ๆนี่ครับตรงขอบหูเหรียญตรงนี้นะครับต้องมีนะพี่ๆถ้าไม่มีเก๊นะครับ บอย พระรองเคยโดนเก๊นะครับเหรียญนี้เคยโดนนะครับ แล้วหู ข้างหน้าก็จะเป็นเหมือนกันครับเป็นวงเล็กๆเล็กๆๆถ้าไม่มีนี่โอกาสเก๊ถึง 90% เลยนะพี่ๆนี่ต้องมีนะครับ พยายามให้ชัด นี่ครับเผื่อพี่ๆไปเจอราคาไม่แพงซื้อได้นะครับ เหรียญนี้ใครชอบนะครับ บอย พระรองเอา900 บาทนะครับ900 บาท900 บาท ต่อไป อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงรุ่นสุดท้าย ปี2536นะครับพี่ๆนี่โอ้สะท้อนไฟ ไม่เป็นไรนะพี่นี่เดี๋ยวบอย พระรองจะพยายามให้เห็นผิวจริงนะครับ ผิวจริง เห็นไหม ยังไงก็ถ้ามันนั่นก็ ทักมาขอรูปเพิ่มเติมได้นะพี่เดี๋ยวบอย พระรองถ่ายให้ดู อันนี้รุ่นสุดท้ายนะครับอันนี้มันสะท้อนไฟมันผิวจะออกเป็นเป็นฝาบาทนะพี่นี่ รุ่นสุดท้ายที่ระลึกสร้างวิหารครับปี2526ครับ เป็นรุ่นที่อีกรุ่นที่นิยมของหลวงปู่เหมือนกันนะครับ จมูกโดนนิดนึง นี่นะครับใครชอบนะครับ บอย พระรองเอา 1,100 นะครับพี่ๆ 1,100 บาท เล่นกันเกินนี้อยู่นะครับ เล่นกันเกินนี้อยู่นะครับในกลุ่มเล่นกันเกินนะครับ ต่อไป อันนี้เป็นเหรียญ ย้อนยุคนะครับสร้างบารมี19นะครับ ออกปี2557นะครับ ย้อนปีนี้ก็จะมีหลายรุ่นอยู่นะพี่มีที่ติดจีวรแล้วก็ ที่ คล้ายกันกับเหรียญนี้นะครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นเนื้อนวะนะครับพี่ๆเนื้อนวะ เนื้อหลักนะครับพี่ๆเนื้อหลัก เนื้อนวะ ใครชอบพระ หลวงพ่อแบบเต็มองค์นะครับ ราคาประหยัดนะครับเราได้เนื้อหลักนะครับ บอย พระรองแนะนำองค์นี้เลยครับ แล้วผิวสวยนะครับผิวก็จะโซนนี้เลยนะครับพี่ๆนี่ โอ้ย นี่ ใครชอบนะครับพี่ๆเหรียญนี้นะครับ บอย พระรองเอา350นะครับ350กับเนื้อนวะนะครับ นี่ใครชอบนะครับสวยๆแบบนี้ได้รอยจานหลวงพ่อทองด้วยนะครับ รอยจานหลวงพ่อทองเอา350นะครับพี่ๆชอบก็ติดต่อมานะครับ ต่อไปอันเหรียญนี้ นี่ครับ เหรียญเจ้าคุณคูณนะพี่ๆเจ้าคุณคูณ ออกวัดใหม่พิเรนนะปี2537นะครับพี่ ยังกับเพชรน้ำเอก มาดูกันครับ นี่นะครับ เจ้าขุนคูณปริสุทธโธ วัดบ้านไร่ด่านขุนทดนะครับ ก็ต่อโค้ด ข้างหลังนะครับ ปลุกเสกวัดใหม่พิเรนนะครับ2537เหรียญนี้ในกลุ่มก็มีการเล่นหากันอยู่นะครับพี่ๆมีการเล่นหากันอยู่นะ เหรียญนี้ใครชอบนะครับ เหรียญนี้ใครชอบ บอย พระรองเอา550นะครับพี่ๆ550สวยๆเลย ชอบปิดมานะครับพี่ๆนี่รับประกันแท้ทุกรายการนะครับ ต่อไป นี่มีใครรออยู่ไหม เป็นเหรียญรุ่นรับเสด็จนะพี่ๆนี่รับเสด็จ โค้ดเต็มใบนะครับพี่ๆหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ อันนี้จะมีรอยเปียกกาวนิดนึงนะครับ รอยเปียกกาวนิดนึงพี่ๆท่านไหนเช็ดเป็นก็เช็ดออกได้นะครับ บอย พระรองไม่เช็ดนะครับเช็ดไม่เป็น โค้ดเต็มใบรับประกันแท้สวย นี่นะครับผิวยัง มีประหลอดมีม่วงๆส้มๆอยู่นะครับพี่ๆ นะครับ นี่นะครับ ยังโดนไฟยังวิบวับนิดนึงอยู่ นี่บอย พระรอง เหรียญนี้นะครับ รับประกันพระแท้ บอย พระรองเอาเท่าไหร่ดี เหรียญนี้เอาไป เอาไม่ถึง900แล้วกันเอา850พี่ๆเอา850ถ้าไม่โดนกาวนี่บอย พระรองจะอยากจะขายสัก950นะครับ นี่แต่สภาพนี้นะครับ ยังถือว่าพระสวยนะครับพี่ๆนี่ บอย พระรองเอา850นะครับพี่ๆชอบปิดมานะครับ แล้วก็มีมาของสวยๆมาให้ดูครับ ของสวยๆมาให้ดู เผื่อใครฟิตนะพี่ๆเผื่อใครฟิต เผื่อใครฟิต เหรียญรุ่นรับเสด็จเหมือนกันนะพี่ๆนี่ สวยโค้ดเต็มใบนะครับ อันนี้เป็นบล็อกนวะแก้มขีดนะพี่ๆนี่ตรงแก้มจะมีขีด แก้มข้างโค้ดนี่ผิวสวย ปลอดม่วงท่วมอย่างนี้นะครับ เหรียญนี้นะครับ บอย พระรองก็ฟิตซื้อมาเหมือนกันนะพี่ เดี๋ยวเอามาให้ดู ฟิตซื้อมาเหมือนกัน นี่นะครับ สวยมากอย่างนี้บอย พระรองเพิ่งเคยได้เหรียญแรกนะครับที่สวยแบบนี้นะครับ แล้วก็พิเศษด้วยนะครับพี่ๆพิเศษ มาครบหมดเลยนะครับโค้ดเต็มใบตัวหนังสือคมชัด แล้วก็หลังยาดมนะพี่ๆนี่ตรงวิทยาคมนี่เป็นวิทยาดม แล้วก็ปั๊มขยื่นนะพี่ๆนี่ปั๊มขยื่นตัวหนังสือเห็นไหม ปั๊มขยื่นทุกตัวเลยนะครับพี่ๆว่าพระลองไล่ดูแล้ว ทุกตัวเลยทุกตัวอักษรเลย จะเป็นปั๊มขยื่น นี่นะครับ สวยมากแล้วตรงสือไม่ล้มนะครับขอบไม่ล้ม นี่สวย นี่ครับ สวยจริงๆครับเหรียญนี้ชัดไหม นี่สวยจริงๆหายากมากเพิ่งเคยเจอเหรียญแรกด้วยนะครับ เหรียญนี้นะครับถ้าใครฟิตนะครับบอย พระรองเอา 2,200 นะครับพี่ 2,200 บาท นี่ 2,200 แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งนะพี่ๆนี่เหรียญหนึ่ง นี่อันนี้ก็สวยไม่แพ้กันครับพี่ๆนี่ พร้อมเลี่ยมเงินแปะตังนะครับกรอบเงินแปะตัง มาดูกันครับ นี่นะครับโค้ดเต็มใบนะครับผิว โหดๆอย่างนี้เลยนะครับพร้อมตะกรุดทองคำหนึ่งแท่งนะครับ หนึ่งดอกนะครับเจ้าของเดิมไปติดมานะครับ นี่ผิวโหดมากเหรียญนี้ นี่นะครับเล่นไฟ ม่วงๆอย่างนี้นะครับตัวหนังสือคมชัดอันนี้เป็นบล็อกออแตกนะพี่ นี่บล็อกออแตกนิยม นี่ อย่าว่าบอย พระรองขายแพงเลยนะครับ บอย พระรองก็ซื้อมาแพงนะครับพี่ๆพระแบบนี้ไม่มีราคากลางนะครับ ชอบเท่านั้นนะครับที่จะซื้อมานะครับ ถ้าใครฟิตกว่าก็เอาไปนะครับพี่ๆเหรียญนี้นะครับ ใครชอบนะบอย พระรองเอา 2,500 บาทนะพี่ๆ นี่ 2,500 บาท เรียกว่าฟิตฟิตค่อยเอาไป ซื้อได้ค่อยเอาไปนะครับ นี่ 2,500 บาท เหรียญนี้ 2,200ครับ อันนี้ 2,200อันนี้ 2,500นะครับ โอเค บอย พระรองก็ไล่ให้ครบแล้วนะครับพี่ๆท่านไหน ฟังไม่ทันนะพี่ๆก็ย้อนคลิปดูได้นะครับ บางทีไฟมันอาจจะสะท้อนเยอะไปหน่อยพี่ๆสนใจจริงๆก็ แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับเดี๋ยวบอย พระรองถ่ายรูปชัดๆส่งไปให้นะครับ พี่ๆที่เข้ามาใหม่บอย พระรองฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บอย พระรองหน่อยนะครับ โอเคสนใจแล้วก็รีบติดต่อมานะครับเบอร์โทรกับ ID Line เดียวกันนะครับพี่ๆ 0655864932 สนใจโทรมาพูดคุยกันนะครับพี่ๆลาไปแล้วครับสวัสดีครับ